ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องต้นไม้หน้าบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมก็จะนำเพื่อนๆมารู้จักกับต้นกุหลาบหินนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีอีกสักชื่อหนึ่งนะครับ แต่ทางร้านขายต้นไม้เนี่ยเขาบอกผมว่าเป็นต้นกุหลาบหินนะครับเพื่อนๆต้นนี้เลย ครับ และน้องกุหลาบหินต้นนี้ก็คือเป็นไม้แดดนะครับ ผมก็เลยจัดมาสักหนึ่งต้นนะครับ เพื่อเอามาลองเลี้ยงที่หน้าบ้านนะครับ ที่ได้รับแสงแดดเต็มวัน แบบนี้เลยนะครับ แดดเต็มๆแรงๆแบบนี้ไปเลย แล้วก็มาชแวบแวบมานะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็อยากจะเปลี่ยนกระถางน้องให้มันดูดีขึ้น สวยขึ้น นี่กระถางน้องก็ประมาณ อ่า น่าจะประมาณห้านิ้วนะครับ แล้วก็กระถางก็มีรากนิดหน่อยนะครับ แต่ผมคิดว่าอยากจะเปลี่ยนให้น้อง อ่า เพื่อให้มีวัสดุปลูกอะไรที่ดีขึ้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับเพื่อนๆ วัสดุปลูกที่ทางร้านให้มาก็จะเป็นกาบมะพร้าวแล้วก็ดินผสมเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับน้องดอกมาเต็มมากเลยสวยมากเลยเพื่อนๆเคยเลี้ยงกันหรือเปล่า ครับเพื่อนๆครับ อันดับแรก the first one เลยก็คือเราจะเตรียมกระถางใหม่นะครับ กระถางที่ผมนำมาก็เป็นสีขาวนะครับ เพื่อให้ตัดกับดอกนะครับ ดอกของน้องกุหลาบหินเนี่ย ต้นนี้คือจะเป็นสีออกแดงแล้วก็ออกชมพูนะครับ เวลาใส่ลงไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตัดกับสีกระถางมันน่าจะสวยงามมากเลยครับ อันนี้ผมก็จะลองกาบมะพร้าวสับนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลองกาบมะพร้าวสับลงไปในกระถางพอประมาณนะครับ ครับ จากนั้นก็ผมก็จะผสมดินที่ผสมปุ๋ยคอกหมักนะครับ โรยลงไปในกระถางนะครับ โรยรองก้นกระถางไปอีกสักนิดนึงนะครับ ส่วนมันจะมีลักษณะเป็นก้อนดินเหนียวอย่างนี้ก็ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้ก็บี้ให้เล็กลงนะครับ แต่ถ้าไม่อยากใส่ก็คัดออกได้นะครับ เพื่อกลัวมันจะไปอุดตันการระบายน้ำของกระถางนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมาเลยก็เพื่อนๆก็ผสมดินปลูกนะครับ ดินปลูกที่เราผสมกันเนี่ยที่สูตรของเราคลุกเคล้ากันส่วนผสมต่างๆนะครับ ใครยังไม่ทราบส่วนผสมที่ผมใช้ก็ลองไปย้อนไปดูคลิปแรกได้นะครับ แล้วก็ใช้สตาร์เกิลจีนะครับ ทรายสีม่วงเนี่ยครับ โรยรองก้นกระถางลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันแมลงและมดนะครับ น่าจากนั้นก็ถึงตัวนางเอกน้องของเรานะครับ น้องกุหลาบหินเนี่ยนะครับ ดูนะครับ สีสันดอกนี่สวยสดใสเลยนะครับ แต่กระถางก็ดูน้องอยู่ในกระถางเดิมก็ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทำการถอดกระถางของบ้านเก่าของน้องนะครับ ค่อยๆถอดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ บาง บางมุมอาจจะไม่ได้เห็นทั้งกระถางนะครับ พอดีตั้งกล้องเอาไว้ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ พอถอดมาลักษณะดินภายในกระถางยังมีลักษณะชื้นอยู่นะครับเพื่อนๆ อ่าวันนี้ที่ก่อนที่ผมจะถอดกระถางเนี่ยไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ แสดงว่าต้นนี้ก็คือผมรดน้ำเมื่อวานนะครับ แล้ววันนี้ก็นำมาเปลี่ยนกระถางเลยนะครับ ยังดินยังชื้นอยู่เลย แล้วผมก็จะทำการ อ่า นำวัสดุปลูกของเก่าของน้องเนี่ยออกไปบางส่วนนะครับเพื่อนๆ การทำแบบนี้เพื่อให้รากของน้องเขาเนี่ยมีการชอนไชหาอาหาร แล้วก็วัสดุปลูกแบบที่เราใส่ใหม่เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ นำน้องเนี่ยวางลงไปในกระถางใหม่เลยนะครับเพื่อนๆ จัดให้อยู่ตรงกลางนะครับ พอดีกระถางเนี่ยที่จริงใช้ใหญ่กว่านี้ก็ยังได้นะครับ แต่พอดีเผอิญผมมีลักษณะนี้นะครับ ประมาณ แปด นิ้วเนี่ย ก็เลยเอามาใช้ก่อนนะครับ ถ้าใครใช้กระถางใหญ่กว่านี้ก็ดีครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนวัสดุ อ่า ได้บ่อยนะครับ เวลาลากทะลุกระถางเนี่ยจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เออครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเคยเลี้ยงเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เออที่จริงผมคุ้นชื่อของกุหลาบหินเนี่ยในแบบของ อ่า ซักคูเลนต์นะครับ เป็นพืชอวบน้ำเหมือนกัน อ่า เวลาที่เราไปร้านขายต้นไม้แผนก หรือไม่ใช่แผนกสิ แบบโซนของต้นกระบองเพชร แล้วก็จะมีไม้อวบน้ำเป็นกุหลาบหิน อันนั้นนะผมเข้าใจนะ แต่ชื่อของกุหลาบหินอันเนี้ย มันน่าจะมีชื่ออื่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนทราบก็ คอมเมนต์มาบอกผมกันได้นะครับ ตอนนี้วัสดุใหม่ของน้องก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ อ่า น้องได้อยู่บ้านใหม่แล้ว สวยงามนี่เลย เพื่อนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าดอกของน้องกุหลาบหินเนี่ยเขาจะมีสีแดงแล้วก็สีชมพูนะครับเพื่อนๆ ทีนี้แหละมันจะตัดกับสีขาว อ่า พวกไม้ดอกหรือว่าดอกไม้เนี่ยถ้าได้กระถางที่เป็นสีขาวมันจะเด่นมาก แล้วมีบางใบก็คือเป็นลักษณะที่แบบ อ่า อาจจะเป็นใบไหม้นะครับ เนื่องจากแดดบ้านเราแรงมาก ก็ บางใบผมก็อาจจะตัดไปเลยนะครับ ตัดใบที่เสียหรือว่าไม่ ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับ หรือว่าใกล้กับดินปลูกเนี่ยนะครับ วัสดุปลูกเราก็ตัดได้เลย ครับ จากนั้นผมก็จะโรย อ่า ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ปุ๋ยละลายช้าสูตรเร่งดอกนะครับ อันนี้ผมพอดีเป็นไม้ดอกผมก็ลองใช้สูตรเร่งดอกนะครับ ให้กับน้องไปนะครับ เล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ สักประมาณหยิบมือนะครับ โรยให้ทั่วกระถางขอบๆนะครับ ครับเพื่อนๆจากนั้นผมสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆในตระกูลพวกไม้อวบน้ำหรือว่า น้องที่ไม่ชอบแฉะมากนะครับวัสดุปลูกก็คือ ปูนขาวเปลือกหอยครับเพื่อนๆจะช่วยป้องกันเชื้อราแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยมีปรับสมดุลได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆผมก็จะโรยไปสักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับไม่ต้องเต็มไม่ต้องพูนครับโรยไปรอบๆกระถางนี่ครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามาเกิดขึ้นแล้วมาแก้ไขครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็ใช้กาบมะพร้าวนะครับแบบบางเลยนะครับบางเบามากๆเลยนะครับปิดไว้บน วัสดุปลูกชั้นบนอีกทีนะครับเอาแบบบางๆนะครับไม่ต้องเยอะ ชแวบแวบมานะครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเป็นไรครับชแวบแวบมาแล้วก็น้องได้บ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นน้องกุหลาบหินนะครับ สีสันสวยสดใสดอกตูมๆทุกก้านดอกเลยนะครับ อันนี้เวลาตอนที่ผมได้มาจากร้านต้นไม้คือยังไม่บานนะครับยังเป็นดอกแบบตูมๆนะครับเป็นคล้ายๆลักษณะเหมือนดอกบัวตูมๆเป็นช่อๆนะครับ พอมาอยู่ที่บ้านก็เอามาเลี้ยงทั้งกระถางอย่างนั้นยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่ค่อยๆบานทีละกิ่งทีละกิ่ง ครับเพื่อนๆครับหลังจากนั้นผมก็ นำน้องเนี่ยไปรดน้ำ ให้ดินเนี่ยได้ชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าได้เปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้องนะครับ เกิดอาจจะมีการช็อกรากอะไรพวกนี้นะครับพรมน้ำแล้วก็ให้ดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นวัสดุปลูกมีความชุ่มชื้นนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนวัสดุปลูกของน้องกุหลาบหินนะครับแล้วก็การนำบ้านใหม่มาให้น้องกุหลาบหินเป็นสิ่งที่ดีงามมากเลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับสีสันสดใสแล้วก็สีชมพูออกสีแดงเนี่ย ตัดกับสีของกระถางที่เป็นกระถางสีขาวนะครับเพื่อนๆ ครับแล้วหลังจากนั้นก็นำน้องไปวางในที่แดดรำไรนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนะครับแล้วค่อยเจอแดดเต็มนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยปลูกนะครับก็ไปหามาปลูกนะครับจะได้เอามาปลูกเป็นเพื่อนผมนะครับสำหรับวันนี้ช่องต้นไม้na Baan ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ